สวัสดีครับวันนี้โดรนเหลืองจากซุ้มบางเขน วันนี้เดี๋ยวเรามารีวิว ชุดยกพักเท้ากันของ Boom Factory นะครับมาดูกันสำหรับคนขาไม่ถึง อ่ะขึ้นเลย เอาครับ
ได้
ไม่ใช่พี่เอกขี่ให้เล็กซ้อน
เล็กมา
ไป พักเท้าฝั่งนั้นเอาลงยังอ่ะวิธีการขึ้นสาธิตวิธีการขึ้น อ่ะ ฮึบ
แล้วข้างนี้ไม่มีอ่ะ
ข้างนี้ไม่ใส่
อุ้ยสบายเลย
นี่นี่ให้ดูความแตกต่างปึ๊บ นี่เหยียบถึงอันนี้เราใส่
สบายเลย
ข้างนี้เราใส่ชุดยกแล้วนะครับของ Boom Factory แผ่นบอร์ด Factory
สบายเลย
พักเท้า Factory อ่ะเรามาดูข้างที่ยังไม่ใส่กัน
ข้างนึงไม่มีนะ
อ้าว นี่
ข้างนึงสบายใจ
ข้างที่ยังไม่ใส่วางขาดีๆสิ
วางไงก็ไม่ถึงอ่ะ
ขาไม่ถึงนะครับอันนี้ ขาไม่ถึง
จุดที่
อันนี้จุดยึดเดิมจุดยึดเดิม จุดยึดเดิมขาหลบ จุดยึดเดิมนะครับอันนี้จุดยึดใหม่
มันจะมีความต่าง
นี่ขนาดใส่เตาต่อขาไม่ถึงอีก
ถึง
นี่อันนี้จุดยึดใหม่นะครับ
ฮะ ขาไม่ถึง
Boom CNC นะครับสนใจติดต่อได้ที่เพจของ Boom Factory นะครับนี่ เป็นไง ขาถึงหรือยัง
ถึงแล้ว
ฮะ
ถึงแล้ว
ขาถึง
พร้อมที่จะเลิศแล้ว
ฮะ
พร้อมแล้วลุงเอกไป
ไป โอเคนะครับผมฝากงานด้วยของ
ลุงเอกจับ
Boom CNC นะครับผมนี่
ไม่ถึงแล้วนะ
ดูพักเท้า
เละเลย
ข้างนี้ใส่ชุดอะแดปเตอร์แล้วก็ชุดพักเท้าแล้ว นี่จะเป็นแบบนี้นะครับ ข้างนี้ยังไม่ใส่ ก็จะเป็นลักษณะนี้ นะครับ ก็จะมีแผ่นบังเรื่องความร้อนของหม้อน้ำให้ด้วยนะครับ เป็นแผ่นบังปิดลดความร้อนของอุณหภูมิ ความร้อนนะครับที่มีปัญหากันนะครับผม โอเค เดี๋ยวเหลือเราเดี๋ยวใส่กล่องท้ายก่อนบ๊ายบายครับผม